Denza Thailand Premiere เออ แน่นอนมารอซานตาคลอสอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมฮะไหนขอเสียงคนมารอซานต้าในวันนี้หน่อย ฝั่งซ้ายบ้าง เออโอ้โห หลายๆคนนะฮะวันนี้เนี่ยเต็มที่เลยนะครับวันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของประเทศไทยนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Red One นะครับกับภารกิจกอบกู้วันคริสต์มาสกันนะครับ เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นนะฮะที่มีความแฟนตาซีผสมผสานนิดนึงกับโค้ดลับ Red One เออ หลายๆคนนะครับวันนี้จะได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับตลอดทั้งวันนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็จะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะครับในการเขียนคำถามหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรกับซานต้าของเราในวันนี้ก็คือซานต้าชื่อว่า ฟิล์มอะไร รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าวันนี้เขาต้องมา แต่ว่าเขาจะไม่ออกมาง่ายๆนะ พวกเธอต้องส่งเสียงส่งพลังให้กับเขา เขาจะได้ออกมาอย่างมั่นใจนะฮะ แต่แน่นอนนะครับว่าในวันนี้นะครับ เรื่อง Red One X บี วาย ดี X Denza Thailand Premiere เนี่ยนะครับ การสนับสนุนของเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านได้เห็นอยู่แล้วรถทั้งสองคันทางด้านหน้านี้นะครับ สนับสนุนโดย บี วาย ดี นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำระดับโลกนะครับ ด้านโซลูชันพลังงานใหม่ บี วาย ดี นะครับได้กลายเป็นที่เชื่อถือได้นะครับในประเทศไทย และวันนี้นะครับเราได้นำรถเนี่ยมาโชว์ถึง สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะครับคือ Sea Lion หก ดี เอ็ม ไอ Premium All Wheel Drive นะครับเป็นประเภทเครื่องยนต์เสี่ยวหยุนนะครับออกแบบเฉพาะแบบ Plug-in นะครับเป็น Plug-in Hybrid นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลังสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Denza ดี ไนน์ นะครับ เป็น เอ็ม พี วี ไฟฟ้าหรู เจ็ด ที่นั่งนะครับ และแน่นอนนะครับว่ายังคงพัฒนาเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อประโยชน์ต่อชุมชนของเรานะครับ และความร่วมมือของ บี วาย ดี กับ Warner Brothers Pictures นะครับ เป็นการผสมผสานนวัตกรรม และความบันเทิงในรูปแบบใหม่นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ ก็ทาง บี วาย ดี นะครับรู้สึกตื่นเต้นที่จะเป็นการร่วมเฉลิมฉลองกับทาง Red One นะครับในวันนี้นะครับ และค่ำคืนนี้นะครับแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะเปิดงานแล้วก็ไปชมภาพยนตร์กันนะครับ ต้องขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญนะครับในการที่จะมากล่าวเปิดงานในครั้งนี้นะครับ Please welcome Mister Ke Yu Bin ตำแหน่งนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัท บี วาย ดี ประเทศไทยเชิญครับ
有请比亚迪泰国总经理上台致开幕词，有请。
Ladies and gentlemen, good evening. สวัสดีครับ My name is Benson. Yeah, I'm taking care of B Y D Thailand. Firstly, on behalf of B Y D Group, it's great honor to me and to invite, to express my warm welcome to all of you to attend the Red One movie premiere in Thailand today.
สวัสดีครับ You, you have translate or?
อ่าโอเคครับก็คือคุณเคยูบินนะครับเขาบอกว่าวันนี้นะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้เนี่ยทุกท่านนะครับได้มาสู่รอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่อง Red One นะครับแล้วก็เอาแบบกระชับกระชับเลยนะฮะวันนี้นะครับทาง บี วาย ดี เนี่ยมุ่งมั่นเต็มที่นะครับอย่างหนักเพื่อที่จะพัฒนาให้โลกใบนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับผ่าน Green Technology นะครับหรือว่ารถไฟฟ้าในความร่วมมือเดียวกันกับ Warner Brothers ครับ
And today is quite special. We are here not just only to looking forward to a very exciting movie, but also to sell the dreams for the future. And actually, to, for B Y D this year, we have been amazing for B Y D Thailand. We have brought in the high-end brand Denza and its luxury car D nine in several days ago. Plus, we also launched one excellent P H E V models named Sealion six under B Y D Auto brand. You know that for this kind of P H E V, uh, is well developed and well sold in the world. We have sold one million units in three years, just three years, and now we just launched this car in Thailand also.
ครับก็วันนี้นะครับปีนี้เป็นปีที่น่าทึ่งนะครับสำหรับ บี วาย ดี ประเทศไทยนะครับที่ทาง Denza เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ระดับ high-end นะครับมาพร้อมกับรถยนต์หรูนะครับรุ่น ดี ไนน์ นะครับรวมถึงรถยนต์รุ่นใหม่อย่าง Sealion ซิกซ์ ดี เอ็ม ไอ นะครับจากแบรนด์ บี วาย ดี Auto นะครับแล้วก็ยังมีรถยนต์ยอดนิยมอีกมากมายนะครับที่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าชาวไทยด้วยนะครับ
And all of these cars, together with B Y D, we currently sell very well. For example, the Dolphin, the Atto, and Seal. We can provide the different choice to, uh, more and more Thai customers. And today, we organize this movie night for everyone, just to express our thanks to our valuable customer and media friends.
ครับก็วันนี้นะครับเขาอยากจะแสดงความขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าประจำนะครับที่มีความจงรักภักดีกับแบรนด์ บี วาย ดี นะครับในการสนับสนุนของท่านที่ทำให้แบรนด์ บี วาย ดี นะครับเติบโตมาอย่างมากในประเทศไทย แล้วก็รู้สึกตื้นตันคนไทยทุกท่านมากๆนะครับที่เชื่อมั่นในตัวของ บี วาย ดี แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับผู้อื่นได้รับรู้ด้วยครับ
We would like to express our thanks, and only if, uh, with your support, B Y D can grow so well in Thailand.
And today, we also would like to hope and looking forward to seeing you just enjoy this exciting movie and also look, uh, hope all of you can be joined with us uh, to making a better future in Thailand.
และวันนี้นะครับก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนแบรนด์ บี วาย ดี มาอย่างตลอดนะครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะสนุกกับภาพยนตร์เรื่อง Red One ของเราและความร่วมมือกับเราอย่างต่อเนื่อง ในการที่จะสร้างอนาคตที่สะอาดและดียิ่งขึ้นไปกับ บี วาย ดี สู่ทุกท่านในงานค่ำคืนนี้ครับ
Enjoy the movie, enjoy tonight. ขอบคุณนะครับ
ขอมีความสุขนะครับ บี วาย ดี บ๊ายบายบ๊ายบาย
非常 感谢 Mister K
Thank you อ้าว
สวัสดีค่ะ欢迎光临，你好，大家。
เอ้ย นี่เป็นไง อ้าว มีระบบแบบแปลให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวปิดระบบก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะนานเกินไปนะฮะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการกล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับสำหรับบุคคลสำคัญนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ซานตาคลอสอยากเจอหรือยังคะ อยากเจอหรือยังคะ เสียงเริ่มแผ่ว เสียงเริ่มแผ่วแล้ว มันต้องบิวอัพหน่อย มันต้องแบบช่วยกันร้องเพลงนิดนึง เพราะว่าซานต้าเนี่ยเขาจะออกมาเพราะว่าต้องมีเพลงออกมาด้วย และเพลงที่ซานต้าจะออกมาเนี่ยต้องเป็นเพลงที่แบบว่าเกี่ยวกับแบบช่วงคริสต์มาสคริสต์มาสในวันนี้นะครับ และแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับผมมีศิลปินเรียกว่าระดับเบอร์ต้นของประเทศไทยเลยดีกว่านะฮะที่จะมาส่งมอบพลังเสียงในวันนี้นะครับสำหรับบทเพลง All I Want for Christmas Is You จากแตงโม The Voice
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. สวัสดีค่ะ I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about your present underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Thing, 'cause I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to your Papa Santa. I won't even stay awake to hear those magic lady play. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh, baby, all I want for Christmas is you. Oh, all the lights that shine so bright everywhere. And the sound of children let the beauty air. And everyone is singing. I hear those sleigh ringing. Santa, won't you please me the one you need? Could you please me, baby, to me? Yeah, yeah, yeah. Oh, I won't ask for much this Christmas. I just wanna waiting for. I just wanna see my baby standing right outside my door. 'Cause I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Oh, baby, all I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you.
คุณแตงโมเดอะวอยขอบคุณนะครับ Thank you เอิ่มแหมสูงมากเลยนะฮะ เสียงคือสุดย จริงๆเสียงแบบ ตะกี้ขนลุกเลยนึกว่าโอเปร่ามาเองนะฮะสุดยอดจริงๆขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณแตงโม The Voice ด้วยครับ โอ้โห มาเพลงเดียวแต่ขนลุกซู่ไปถึงชั้น G เลยนะฮะเอาล่ะบทเพลงมาแล้วซานต้ามายัง มาได้ยังครับซานต้าอยากเจอยังฮะ อยากเจอซานต้ายัง ถ้าอยากเจอพวกเธอต้องเรียกเขาออกมาด้วยรหัสลับ Red One พูดสิ Red One Red One ต้องพูดไปเรื่อยๆครับจะมีสัญญาณมากวางเรนเดียร์ออกมาครับพูดไปเรื่อยๆครับ Red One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  เฮ้ยเอาแล้วมาแล้วกวางเรนเดียร์มาแล้วพูดอีก Red One Red One อุ้ยอุ้ยมาแล้ว ใช่ไหมนะ จะมาจากทางไหนหลังเวที หรือหน้าเวที อุ้ยมีแล้วมาแล้วครับเสียงซานต้ามาแล้วครับ ซานต้านะฮะกำลังจอดจอดกวางเรนเดียร์อยู่นะฮะสักครู่นะฮะ
โฮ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 
เอาแล้วมาแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับซานต้าของเรานะครับคุณฟิล์ม-ธนภัทร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟิล์มครับ
สวัสดีครับพี่ฟอยครับ
โอ้โหนี่มอบของมาเต็มเลยนะของซานต้ามีของมาแจกนะวันนี้นะ
ใช่ครับแต่ว่าพี่เขาเพิ่งเข้าพี่พี่เขาเพิ่งออกไป
เข้าไปแล้วเขาไปเก็บ กลัวซานต้าเขาจะแบบว่า
หนัก
หนักไปนะฮะเชิญด้านหน้าตรงนี้เลยฮะ
ครับผม
เป็นไงฮะซานต้าของเราหล่อไหมฮะ หล่อมากไหมฮะ อยากเป็นกวางเรนเดียร์ไหมฮะ อุ้ยมีแต่คนอยากเป็นกวางเรนเดียร์ให้กับฟิล์ม เลือกกวางเรนเดียร์ดีไหมฮะวันนี้
อะไรนะครับ
เลือกกวางเรนเดียร์
เลือกเลือกไม่ถูกครับเราไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันเลยแล้วกันครับ
เลือกไม่ถูกนะ อ่ะนี่ไง ข้างหลังกวางเรนเดียร์ล้มเลยเสียงก้องแกงก้องแกงเลยไม่เป็นไรนะครับวันนี้นะครับคุณฟิล์มนะครับมาทำหน้าที่เป็นซานต้าของเราในวันนี้นะครับ
ครับผม
พูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Red One มันมีกลิ่นอายของความเป็นคริสต์มาส
ใช่
พูดถึงซานต้าของเราในมุมมองของเราซานต้าในวัยเด็กของเราภาพลักษณ์ของเขาจะเป็นยังไงฟิล์ม
ใช่ เป็น คุณลุงหนวดยาวๆสีขาว
อ่ะ
ใส่ชุดสีแดง
อืม
หน้าตาดีแบบผม เอ้ยไม่ใช่
อุ้ยหน้าตาดีแบบฟิล์มด้วย
แซวเล่นนะครับ
อาจจะมีอายุหน่อยเพราะว่าซานต้าตัวจริงมีอายุนิดนึง
อ่ะ
เรายังหนุ่มไง
เรายังไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้ว ซานต้าจะมีอายุจริงไหม
เออเพราะเราไม่เคยเห็นซานต้าตัวจริง
เพราะเราไม่เคยเห็นซานต้าตัวจริง แต่ว่าภาพในวัยเด็กที่เราได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือนิทาน
ครับ
ใน ในการ์ตูนต่างๆ ก็จะเป็นคุณลุงไว้หนวดยาวๆใส่ชุดสีแดง
ครับ
แล้วก็มีถุงสีแดงแบบเมื่อกี้
ครับ
แล้วก็ขี่กวางเรนเดียร์
ครับ เอ
มามอบของขวัญ
อ คือเด็กๆหลายๆคนอาจจะติดภาพแนทเป็นคุณลุงอะไรอย่างนี้นะแต่ยุคใหม่นี้มันก็อาจจะแบบตามความแบบว่าความคิดหรือว่าจินตนาการของเด็กยุคใหม่ก็อาจจะเป็นแบบซานต้าแบบเท่ๆก็ได้แบบวัยรุ่นก็ได้แบบซิงๆก็ได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วพูดถึงในวันคริสต์มาสเรามีกิจกรรมพิเศษหรืออะไรพิเศษพิเศษทำกับกิจกรรมในครอบครัวหรือว่าทำกับตัวเองไหม ในวันคริสต์มาส
ถ้าเป็นในช่วงอายุเวลาหนึ่งก็ย้อนไปเมื่อประมาณสักสักยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โหยี่สิบปีเลยเหรอ เออ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ตอนนี้ยี่สิบปีก็เท่าไหร่
อ่าสักสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบขวบอ่ารู้อายุเลยนะฮะ รู้อายุเลยนะฮะ อะไรไงต่อ
เราเราไม่ต้องขยี้ก็ได้ครับ
ย้อนกลับไปแล้วไงต่อสิบกว่าขวบ
เราจะมีช่วงแบบช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็จะมีการเขียนเหมือนคำอวยพร
ครับ
เขียนสคส
ครับ
ทันไหมครับ
ทันครับสกสส่งความสุข นี่
เป็น
อะไรฮะ
เป็นการ์ด
เป็นการ์ด
แล้วก็มีซันตาคลอส
แล้วเปิดมานี่
กวางเรนเดียร์แล้วก็มี glitter ติด
อ่า
แล้วก็เอาปากกาสีสีมานั่งเขียน แล้วก็ส่งให้ส่งให้เพื่อน
ครับ เออ ครับ เป็นช่วง festive อันนี้คือเป็นความหลังของเราในช่วงวันคริสต์มาส
ใช่ ทันไหมครับ
ทันครับ
อ่า
ของผมนี่เป็นการเปิดมา มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็จะมีหรือไม่ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรกล่องดนตรี
อ่า
ที่จะเป็นข้างในเป็นแบบ
music box
music box
ครับ
มีซันมีมีซานตาคลอสมีหิมะอยู่ข้างใน
ครับ อ๋อที่เป็นแบบเป็นบอลแก้วแล้วเป็น snowball อ่า
ใช่ครับแล้วพอเวลาเราเปิดในช่วงแบบช่วงแบบช่วง festive ช่วงเดือนธันวาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบได้กลิ่นอายของ
ครับ เออ
ของคริสต์มาส
เออ อันนี้เป็นความทรงจำในวัยเด็กเกี่ยวกับช่วงวันคริสต์มาสและซานต้าของเราแต่ในเรื่องเนี้ยซานต้าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ
แต่เห็นเขาว่าถ้าซานต้าโดนลักพาตัว คุณรู้สึกว่าเด็กในโลกนี้เขาจะเสียใจมากไหมหรือคุณจะรู้สึกไง ถ้าซานต้าในโลกนี้ หายตัวไปจากโลกใบนี้
ถ้าซานตาคลอสหายตัวไปจากโลกใบนี้
ใช่
ผมว่าเด็กๆก็น่าจะไม่ได้ของขวัญสิครับ
เด็กไม่ได้ของขวัญใช่ไหม
ใช่ผมก็อดได้ของขวัญเหมือนกันเพราะว่าผมยังเด็ก
อุ้ยตะกี้ย้อนมา ยี่สิบ ปีนะ ตะกี้ย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีนะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขผมก็รู้สึกว่าใจผมยังเด็กเสมอ
ก็คือ อายุไม่เห็นตัวเลข เอ
อ๋อ
อ หน้าก็เด็กหุ่นก็ดี ซิกแพคก็มีด้วย
ครับ
อารมณ์ดีเป็นต่อ
อารมณ์ดีเป็นต่อ
เออ แต่ไม่เป็นไรฮะ วันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยซานตาคลอสโดนลักพาตัวไป มันจะเป็นยังไง มันจะมีวิธีแก้ไง วันนี้เรามาดู Official Trailer พร้อมกันดีไหมเออ
ครับผม
งั้นเราไปดู Official Trailer Red One ไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปชมกัน Official Trailer นี่ได้ชมพร้อมกันเลยนะฮะ นี่คือต้องบอกว่าเราที่สุดพิเศษนะ เราจะฉายจริงนะฮะ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะฮะ
ครับผม
อ่าตะกี้เราได้ดู trailer ไปแล้วเป็นยังไงบ้างฟิล์มจากที่เราได้ดูตะกี้พูดคุยกันเลยนะว่าหนังเจ๋งมากเลยนะ
ใช่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ภาพภาพจำคริสต์มาสเราเปลี่ยนไป
ครับ
มันมีความสนุก คือผมผมจะบอกว่าไงดีผมรู้สึกว่าหนัง Red One เนี่ยมันเป็นความผมรู้สึกว่าตัวหนังมันผสมระหว่างความเป็นแฟนตาซี
ครับ
ไซไฟ
ครับ
มีแอคชั่น
ครับ
แล้วก็มีความ comedy
อืม
ที่ลิงก์กับชีวิตในวัยเด็กของเราเอาของเล่นต่างๆมาอยู่ในหนังไซไฟได้เมื่อกี้ของเล่นยิงเสก
อืม ตะกี้ ที่เสกของเล่นขึ้นมาเป็นทหาร
ใหญ่ขึ้น
เออ
ผมว่าแบบมันเป็นหนังเป็นหนังครอบครัวที่
ครับ
ดูกันได้ทุกวัย
ครับ
ไม่เบื่อแน่นอน
คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยหนังเกี่ยวกับแบบว่าคริสต์มาสช่วง festive จะต้องแบบเป็นเด็กๆ เป็นหวานๆ
เด็ก
ดูนุ่มๆ
หวานๆใช่
แต่ตะกี้ดูลุยดูมีแอคชั่น มีเป็น
ใช่
feel แบบว่าแฟนตาซีหน่อย
ใช่
snowman พูดได้ มีขั้วโลกเหนือพูดได้ ต่างๆ พูดได้อย่างงี้
ถูกต้อง
ผมว่าเด็กๆดูแล้วจินตนาการลึกล้ำสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ชมพร้อมกันแน่นอนในวันนี้นะครับสำหรับทุกท่านที่มีบัตรชมในวันนี้นะครับอ่ะแล้วสุดท้ายนี้ให้คุณฟิล์มฝากหน่อยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Red One นี้ครับ
ก็ ฝากทุกๆคนนะครับสำหรับ ภาพยนตร์ Red One นะครับก็ ผมรู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปดูแล้วมันจะทำให้คริสต์มาสของทุกคน เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับ
อ่าปรบมือให้กับคุณฟิล์มด้วย เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะ เพราะว่า
เปลี่ยนไปในทางไหนให้ไปตัดสินใจในโรงหนังเอาเอง
เปลี่ยนไปในทาง เออ ไปกอบกู้ภารกิจกันนะครับ ดูซิว่าเราจะกอบกู้คริสต์มาสของเรากลับคืนมาได้หรือเปล่า แล้วที่ซานต้าโดนลักพาตัวไปจะกลับมาได้ไหมอ่ะแต่วันนี้นะครับซานต้ายังอยู่กับเรานะครับซานต้าฟิล์มยังอยู่กับเราซึ่งวันนี้นะฮะทั้งวันเนี่ยเราได้มีกิจกรรมในการเขียนคำถามนะว่าอยากจะถามอะไรหรืออยากจะพูดคุยอะไรกับซานต้านะครับ
ใช่ ยังอยู่ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยท่านซานต้าของเราซานต้าฟิล์มจะสุ่ม สามคำถามนะครับที่ทุกท่านเนี่ยเขียนมานะครับ แล้วก็จะตอบให้ ถ้าเกิดว่าใครได้ยินชื่อแล้วขอให้มาด้านข้างเวทีเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมอบให้จากคุณฟิล์มเลยนะครับอ่ะพี่ฟิล์มเลือกก่อนอันแรก
ครับผม
ใครเขียนบ้างฮะตะกี้ใครร่วมเล่นกับเราบ้างฮะวันนี้ได้เขียนคำถามถามซานต้าฝั่งนี้เนาะโอเค ของพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ โอเคมาลักษณะเอาออกค่ะเอาออกรอเล่นรอเล่นรอเล่นนะคะ คุณ คุณอ่านสิเพื่อน พอภาวลิต พอภาวลิต
เพราะว่า
น้องดรีมน้องดรีม
ลวิท
น้องดรีมอยู่ไหมครับเอาน้องดรีมอยู่นี่นะ น้องดรีมเขียนมาถามซานต้าว่า ขอกล่องจุ่ม พี่ฟิล์มขอกล่องจุ่มให้น้องได้ไหม
อย่าอย่าอย่าเรียกว่าคำถามเลยครับเรียกว่าคำขอ
ครับ ก็เด็กเขาอยากได้ของขวัญจากซานต้าเดี๋ยวเราไปรอเอานะฮะเดี๋ยวพี่ฟิล์มมอบ
เดี๋ยวเราไปรอเอานะครับ
เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะได้กล่องจุ่มหรือเปล่าอ่ะต่อมานะครับท่านที่สอง
อันนี้ผมชอบมากคำถามนี้
น้องภูอยู่ไหมมีแต่น้องๆน้องภูอยู่ไหมฮะน้องภูอยู่น้องภูเตรียมตัวรับรางวัลเลยนะ ถามพี่ฟิล์มว่า ซานต้าโดนจับความเร็วหรือเปล่าเวลาขับรถเลื่อนกวางเรนเดียร์เอ้ยเป็นห่วงความปลอดภัย
เป็นห่วงความปลอดภัยเราผมชอบความคิดสร้างสรรค์ในการตั้งคำถามนะฮะ
ปกติเนี่ยเอารถคุณขับประมาณเท่าไหร่ถ้าทั่วไป
ทั่วไปก็
หกสิบแปดสิบ ในกรุงเทพ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ถ้าต่างจังหวัดร้อยหนึ่งเดินทางอะเนาะแต่ในกรุงเทพก็แล้วแต่
ใช่ใช่ครับ ยี่สิบครับ
กรุงเทพยี่สิบ
เพราะว่าเหยียบได้แค่นั้น
พอรถติดนะคะ
รถติด
อ่ะโอเคน้องภูหายข้อสงสัยไปแล้วนะฮะอีกหนึ่งท่านนะอีกหนึ่งท่านสุดท้ายนี้นะฮะ เนาะคุณเอิญปราณชลีอยู่ไหมครับเอิญปราณชลีอยู่ไหมครับเอาอยู่นะฮะไปด้านข้างเวทีเลยนะคุณเอิญปราณชลีนะฮะถามมาว่าคริสต์มาสนี้จะให้ของขวัญอะไรกับแฟนฟิล์มคะแฟนฟิล์มยกมือค่ะแฟนฟิล์มฝั่งด้านซ้ายทางนี้ทางด้านขวาขวาค่ะโอเค แฟนคลับจะได้รับอะไรจากเราคะ
ให้เวลาและความสุขครับ
อ่า ความสุขนี่ให้อยู่เสมอ แต่ให้เวลานี่ก็คือก็ให้เวลากับทุกคนอยู่แล้ว ในการที่จะมาเจอกับแฟนๆนะครับโอเคนะ
ใช่ครับ
โอเคนะทุกคนนะงั้นขอเชิญทั้งสามท่านนะครับ รับของรางวัลจากพี่ฟิล์มได้เลยครับ ถ่ายรูปเลยครับ นี่นะฮะ เออมีแต่น้องๆเด็กๆนะ อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับหรือประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะเราจะมีการฉายภาพยนตร์นะครับรอบพรีเมียร์นะครับ Red One ด้วยนะครับ โอเคอาแจกเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปทีหลังนะ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับอ่ะถ่ายนิดนึงถ่ายรูปรวมสามท่าน น่ารัก ด้านนี้ แฟนฟิล์มอยู่ด้านนี้ น้องๆทางด้านโน้น น้องๆ Elf Camp Training นะฮะ วันนี้มีกิจกรรม Elf Camp Training น้องๆ เหล่า Elf ทั้งหลายทำภารกิจพิชิตช่วงคริสต์มาสไปนะฮะในวันนี้นะฮะเดี๋ยวน้องๆจะขึ้นมาพูดคุยกับเราเล็กน้อยนะฮะว่าวันนี้ภารกิจเราเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆครับ ขอบคุณครับ คุณฟิล์มมาอยู่กับเราก่อนนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณแตงโมนะฮะคุณแตงโม The Voice ขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวทางท่าผู้บริหารของเรานะครับ มีของที่ระลึกจะมอบให้เล็กน้อยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณเฮนรี่ทรานนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัท Warner Brothers ประเทศไทยนะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เชิญครับ คุณเฮนรี่มีของที่ระลึกจะมอบให้กับคุณแตงโมนะครับ แล้วก็คุณฟิล์มนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ด้วยใช่ไหมฮะผมก็ได้ด้วยนะครับ ครับ มอบให้คุณอ่ะคุณคุณแตงโมก่อนนะครับต่อมาคุณฟิล์มครับ และคุณฟอยครับ คุณฟอยครับฟอยเชิญครับฟอยครับฟอยครับผมผมก็ได้ด้วยนะฮะ ครับขอบคุณนะครับ ลืมไม่ได้นะครับพี่เฮนรี่นะครับ ขอบคุณนะครับ แต่คุณเฮนรี่ยังอยู่กับเราก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเชิญผู้บริหารนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันอีกนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเคอร์ยูบินนะครับ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท บี วาย ดี ประเทศไทยนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกับเรานะครับ คุณทัชพล ภัทรชัยประภานะครับ ประธานบริหารกลุ่มธุรกิจเรเว่ครับ คุณวิชัยกุลทวัชชัยนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนเชิญครับ เชิญได้เลยนะครับ